สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมเอาละครับ ใครมองหากระบะสี่ประตูโตเตี้ยอยู่นะครับ บอกเลยว่ามีน้อยมากๆนะครับ ใครมองหาอยู่คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับผมรีบจัดรีบจองรีบโทรเข้ามาได้เลยนะครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับอยู่กับผมนะครับตี๋เฮงนะครับในช่องตี๋เฮง กระบะมือสองนะครับเดี๋ยวตี๋พาไปชมรายละเอียดรอบคันกันเลยนะครับว่า โตโยต้า รีโว โตโยต้าวีโก้คันนี้นะครับ สองจุดสี่ อี นะครับเป็นตัวเริ่มต้นนะครับให้อะไรมาบ้างครับในราคานี้นะครับ ดูนะครับไฟหน้าเนี่ยเป็นตัวธรรมดาเนื่องจากเป็นตัวเริ่มต้นนะครับสวยๆเลยนะครับไฟตัดหมอกคู่หน้าให้มาเรียบร้อยนะครับคันนี้มาพร้อมกับสีบรอนซ์เงินนะครับดูแลรักษาง่ายนะครับดูหรูดูแพงเลยกระจังหน้านะครับสามชั้นโครเมียมแบบนี้นะครับพร้อมสัญลักษณ์โตโยต้าเห็นเด่นชัดเลยครับสวยๆเลยนะครับใครมองหาอยู่รีบโทรหาผมได้ที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเก้าสาม หกสองหกสี่ ตี๋เพชรยนต์นะครับยินดีบริการลูกค้าทุกท่านเช่นเดิมนะครับ รถปีสองพันสิบเจ็ดนะครับเลขเลขไมล์แค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลนะครับ สวยๆนะครับสี่ประตูโตเตี้ยนะครับดูนะครับ กิ๊บกิ๊บเลยคันนี้นะครับ ดูยางดูแม็กนะครับสวยๆนะครับ ใครมองหากระจกข้างนะครับเป็นโครเมียมแบบนี้นะครับพร้อมไฟเลี้ยวในตัวเห็นเด่นชัดเลยกระจกเดิมโตโยต้านะครับด้านล่างมาพร้อมกับสัญญาณการขโมย auto alarm นะครับ ภายในนะครับนี่เป็นเบาะผ้านะครับคุมโทนสีดำตัดด้วยด้ายขาวนะครับคันนี้เป็นเกียร์ manual นะครับสวยๆเลยครับคันนี้ผมบอกเลยว่ากิ๊บใครอยู่ต่างจังหวัดมองหารถไว้ใช้งานนะครับคันนี้ถือว่าตอบโจทย์ทุกท่านหรือยังนะครับ ให้ดูราคาเสนอขายครับลูกค้า โตโยต้ารีโวนะครับขออภัยที่เรียกว่าวีโก้นะแชมป์เอ้ยวีโก้ต้นต้นต้นคลิปนะครับ แก้ไขนะครับลูกค้าโตโยต้ารีโวนะครับ สองจุดสี่ อี นะครับราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์กันไปเลย น็อตหน้าน็อตหลังไม่มีขยับนะครับสวยๆแบบนี้ครับใครมองหาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับ กิ๊บกิ๊บเลยคันนี้ เดี๋ยวผมเปิด ผู้โดยสารให้ดูเปิบ นี่ครับ ค่อนข้างค่อนข้างกว้างขวางพอสมควรนะครับดูแลรักษาง่ายนะครับรถรับประกันบอดี้เหมือนเดิมไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ ดูครับสวยๆเลยคันนี้กิ๊บๆเลย ใครมองหาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับรีวิวแบบว่า Full เอช ดี เลย เห็นเด่นชัดเลยอยากทราบรายละเอียดตรงไหนเพิ่มเติมนะครับโทรมาหาผมได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเก้าสาม หกสองสี่ ตี๋เพชรยนต์นะครับรถไม่มีกับสีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับรอยขนแมวแทบจะไม่มีเลยคันนี้ผมบอกเลยว่ากิ๊บมาก ไฮรักตัว E นะครับเพราะว่าคนมองหาเยอะนะลูกค้าสี่ประตูตัวเตี้ยเนี่ยโตโยต้าครับสวยๆเลยคันนี้ ดูนะครับ ยางปีใหม่นะครับแม็กเดิมนะครับจากโตโยต้านะครับ ผู้ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับเรามีบริการไฟแนนซ์นะครับพี่วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านนะครับไม่ต้องวนไม่ต้องกังวลเลยรถเนี่ยของตี๋เนี่ยคัดแต่คุณภาพเกรด A สวยๆให้ลูกค้าเลยนะครับ ดู ผมคัดคุณภาพเกรด A ให้แน่นอนนะครับ รับประกันนะครับ ซื้อขายดูแลแบบญาติมิตรแน่นอน ทั้งก่อนขายและบริการหลังการขายนะครับ ซื้อขายความสบายใจนะครับ แล้วก็ แบบทุจริตอะลูกค้า ผมไม่มีการทุจริตอย่างแน่นอนนะครับ ซื้อขายความสบายใจแบบตรงไปตรงมาอันไหนได้บอกได้อันไหนไม่ได้บอกไม่ได้นะครับ สวยๆเลยคันนี้เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูกันสักนิดนึงนะครับ รอสักครู่นะครับ ห้องเครื่องเนี่ยผมจะบอกให้เลยว่า สวยกริบมากๆ นี่ นะครับ ให้ดูรายละเอียดห้องเครื่องนะครับ สวยๆเลยนะครับ ไม่มีหนูกัดหนูแทะสายยางขาดสายยางไหมไม่มีแน่นอนนะครับ สวยๆเลยคันนี้ เอาละครับหากใครชอบนะครับโทรหาผมได้เลยนะครับศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เก้า สาม หก สอง สี่ ตี๋เพชรยนต์นะครับย้ำรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะครับ โตโยต้า รีโว่ นะครับ สองจุดสี่ อี นะครับสี่ประตูตัวเตี้ยนะครับราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับใครมองหาอยู่นะครับรีบจัดรีบจองเข้ามาได้เลยนะครับเดินทางกันมาถึงท้ายคลิปแล้วนะครับตี๋ฝากกดไลค์กดแชร์และ subscribe กับช่องตี๋ด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดในการรีวิวรอบต่อไปนะครับ หากพูดอะไรผิดพลาดไปในประการใดในคลิปนี้นะครับขออภัยคนดูไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมอย่าลืมนะครับชอบโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เก้า สาม หก สอง สี่ ตี๋เพชรยนต์นะครับยินดีบริการลูกค้าทุกท่านนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ